ครั้งหน้ามาแชร์วิธีซื้อหวย อุ๊ย เลิศนะ เฮ้ยทุกคน อุ๊ย หนูเล่าได้ไหมอะเรื่องเนี้ย มันเป็น คือเหมือนแม่หนูเพิ่งมาเล่าให้ฟังแต่หนูไม่รู้ มันก็น่าจะเล่าได้เลยเนาะ คือเหมือนป๊ากับแม่หนูอะเขาไป ที่วัดวัดหนึ่งที่เชียงใหม่ก่อนที่หนูจะรับปริญญาเมื่อวานนั่นแหละ แล้วเหมือน เขาก็ไปไหว้น่าจะเป็นศาลหรืออะไรสักอย่างที่น่าจะเกี่ยวกับ พญานาคหรืออะไรเนี่ยแหละ แล้วเหมือนคุณแม่หนูกับคุณพ่อหนูเขาก็ไหว้ใช่ไหมคะ แล้วพอทีนี้เสร็จเหมือนแบบ แม่หนูมันเขาก็แอบแบบคิดในใจว่าแบบคือเขาไม่ได้แบบอาจจะไม่ได้มาตามทางนี้หรือว่าไม่ได้แบบมาสายแบบนี้ตั้งแต่แรกเขาก็เลยแบบเหมือนแบบคิดในใจเฉยๆแต่แบบไม่ได้ลบหลู่นะเขาก็แค่พูดว่าแบบ อาจจะไม่ได้ตามมาตั้งแต่แรกแต่ว่า ไม่แบบถ้าแบบมีจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อยากแบบว่าให้ทำให้เขาเชื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วพอทีนี้เสร็จเหมือนพอเขาพูดเสร็จลงปุ๊บแต่ว่าตอนนั้นคือเขายังไม่ได้บอกป๊าป๊าหนูนะว่าเขาคิดแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วคือเหมือนพ่อหนูเขาก็ป๊าป๊าก็แบบ ชี้ให้ดูตรงต้นไม้ใกล้ๆศาลคือหลังจากพูดเสร็จปุ๊บก็เหมือนแบบ มีงูจงอาง หรืองูอะไรสักอย่างเนี่ยแหละสีดำๆแบบ คลานออกมาจากแบบเลื้อยออกมาแบบจากต้นน่าจะต้นไผ่แบบเลื้อยออกมาอย่างเงี้ยแล้วแม่แล้วป๊าก็ชี้ให้แม่ดูแล้วแม่ก็แบบ กระโดดแบบกอดแขนป๊าเลยแล้วก็แบบว่า แล้วตกใจ แล้วแม่ก็เห็นว่าแบบพอเขาเลื้อยไปสักพักนึงแล้วเขาก็ หายไปเลย แล้วคือเหมือนแบบหลังจากที่ป๊ากับแม่หนูไหว้พระเสร็จแล้วเขาก็ลงมาเขาก็เลยแบบเพิ่งมาเล่าให้ป๊าฟังอะไรเงี้ยแล้วแบบ <gasps> ตกใจมากเลยหนูก็เลยคิดว่าแบบ ของอย่างนี้คือมันแบบ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันใช่แต่ว่าเราฟังแล้วมันก็ดูเป็นเรื่อง เหตุการณ์นึงที่ก็ดู Amazing อยู่นะใช่ก็เลยแอบคิดในใจว่า สงสัยงวดนี้ต้องซื้อสักหน่อยแล้วมั้ง <laughs> แต่ว่าอาจจะต้องไปหาถามเลขจากคุณแม่ <laughs> งวดนี้มาแน่สาธุทุกคนอย่าลืมอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะร่วมกันกดใจสาธุ99เข้ามาได้สาธุรวยรวยรวยนี่ <laughs> แล้วก็เมื่อเช้าน้องฟอไปทำบุญมาด้วยแต่ว่าคือทำบุญเนี่ยอันคือไม่เกี่ยวจากที่แบบฟังจากแม่มานะแต่หนูแค่แบบว่า ตั้งใจที่จะทำตั้งนานแล้วคือปีนี้เป็นปีที่น้องฟอทำบุญน้อยที่สุดเท่าที่แบบเคยผ่านมาปกติอ่ะจะทำบุญตั้งแต่ต้นปีทำบุญวันเกิดทำบุญคือถ้าว่างๆเลยอะไรก็อยากจะแบบไปทำบุญตลอดแต่ว่าปีเนี้ยเหมือนน่าจะเป็นครั้งนี้แค่ไม่กี่ครั้งเองมั้งที่แบบเพิ่งจะได้ไปทำก็เลยรู้สึกว่าแบบ โอเค แล้วก็บวกกับประกอบกับอะไรหลายๆอย่างในตอนนี้ที่รู้สึกว่าแบบ อาจจะเจอเรื่องไม่ค่อยดีเข้ามาเยอะอะไรเงี้ยก็เลยแบบไปไหว้ดู ใช่แต่ว่าเหมือนเข้าวัดมันก็เป็น ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ มากกว่าว่าแบบ นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยใช่ <laughs> สาธุกันใหญ่สาธุกันใหญ่ <laughs>